เนื้อเนี่ยถ้าเกิดสังเกตผมจะทำเหมือนเบอร์เกอร์เลยหน้าให้ขึ้น crust ใช้ตัวของน้ำมันเนื้อเนี่ยผัดตัวนี้แหละจะได้ความแบบว่าหอมมาก
วันนี้ลุงจะมาเปิดสูตรกับแกล้มของกุ๊กขี้เมา ซึ่งเมนูเด็ดของเขาก็คือกะเพราเนื้อแห้งผัดแบบโบราณ
เอาไปเปิดร้านกะเพราได้เลยบอกเลยวันนี้ไม่มีกั๊กเหมือนเดิมครับ
ปลาหมึกเนี่ยนะผมเห็นร้านอื่นมันไม่ได้ชุบแป้งก็ที่นี่ชุบทำไมอ่ะ
ก็ชิ้นใหญ่ๆกำไรเยอะหน่อยครับ
ฮะ เราก็คิดว่าโอ้โหแม่งเด็กหนุ่มไฟแรงไว้เปิดร้านแต่4 โมงจน2 ทุ่มไม่มีแขกสักคนหนึ่งอะ
พูดง่ายๆย้ายมาก็คือเจ๊งเลย ตอนนั้นเราเฟลด้วยเปิดเสร็จผัดกับข้าวเสร็จกินเหล้า
ก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเมาจริงใส่ผงชูรสจริงไม่จกตา
ถ้าอยากเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างก็ให้ไปกินร้านที่เขาดีที่สุดพอเรารู้แล้วว่ารสนั้นมันใช่ปุ๊บเนี่ยเรามาพัฒนาเป็นของตัวเองอาจจะง่ายขึ้น
สวัสดีครับวันนี้ลุงมาอยู่แถวซอยนวลจันทร์ปากซอยนวลจันทร์34ซึ่งแน่นอนเลยเป็นร้านที่ตอนนี้กำลังโด่งดังในโซเชียลมากเป็นร้านสำหรับคอสุราที่ชอบความแสบความเผ็ดความอร่อยของที่นี่คือเป็นร้านของเชฟเป้ครับวันนี้ลุงจะมาเปิดสูตรกับแกล้มของกุ๊กขี้เมาซึ่งเมนูเด็ดของเขาก็คือกะเพราเนื้อแห้งผัดแบบโบราณซึ่งเมนูเนี่ยลุงชอบตรงที่เขาผัดออกมามันไม่แฉะแต่แห้งแบบนุ่มๆเผ็ดเผ็ดหอมหอมมันมันรับรองว่าจานนี้อร่อยจริงๆครับแล้ววันนี้ทีเด็ดก็คือเชฟเป้นะจะมาเปิดสูตรของเจ้ากะเพราโบราณจานเนี้ยตั้งแต่ต้นจนเข้าปากเลยครับแล้วก็ยังมีเมนูเด็ดๆอร่อยอีกหลายเมนูเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้วันนี้
สวัสดีครับลุงอ้วนโอ้โห
เจอแล้วไหนบอกว่าร้านนี้ขายดีคนเยอะวะวันนี้มันเงียบๆ
อ๋อใช่ครับพอดีช่วงนี้อาจจะแย่ลงไม่ใช่ครับยังไม่เปิดลุงเปิด 5 โมงเย็นครับ
อ๋อเปิด5 โมงเย็นวันนี้ลุงก็มาก่อนซึ่งพอมาถึงเชฟเป้เนี่ยใครๆก็อาจจะรู้จักกับเชฟเป้เชฟเป้แต่วันนี้เราจะได้รู้ว่าเชฟเป้คือใครทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเพื่ออะไรยังไงครับ
โอ้โหสวัสดีครับชื่อเป้นะครับเทียนายจินตนาจิตครับก็เป็นเจ้าของร้านกุ๊กขี้เมาแล้วก็เป็นเจ้าของเพจกุ๊กขี้เมาด้วย youtuber ด้วยแต่ความเป็นมาลุงอ้วนน่าจะรู้ดีสุดนะเพราะจริงๆเคยเล่าไปหลายช่องแล้วลุงอ้วนเนี่ยไปตั้งแต่ร้านผมร้านแรกเลยอะที่อยู่ RCA ร้านเล็กๆเลยอะคือตอนแรกเรารู้จักเขาในฐานะบล็อกเกอร์คือหมายถึงว่าตอนนั้นลุงอ้วนอยู่ในพันทิปเลยอะผมก็ติดตามแล้วบอกลุงอ้วนครับผมเปิดร้านมารีวิวให้หน่อยครับลุงอ้วนก็มีแบบเฮ้ยตอนนั้นมีค่ารถ 5,000 พอลุงอ้วนไปถึงร้านเราแล้วกินเสร็จลุงอ้วนบอกเงี้ยลูกเอาเงินไปเถอะลุงอ้วนไม่เอาตังค์อ่ะเหมือนลูกเหมือนหลานทำให้ดีก่อนแล้วกันน้ำตาจะไหล
เหมือนลูกหลานจริงๆอะถ้าความรู้สึกพอตอนนั้นคิดเอาแล้วกันนะเราก็คิดว่าโอ้โหแม่งเด็กหนุ่มไฟแรงไว้เปิดร้านแต่4 โมงจน2 ทุ่มไม่มีแขกสักคนหนึ่งอะคิดเอาแล้วกันเลยไม่มีแขกเลยแล้วก็เสร็จแล้วเดินนั่งคุยกันก็รู้จักกันได้นั้นมา 7-8 ปีเนาะ
8 ปีครับเป็นเริ่มการเริ่มต้นที่แบบโอ้โหล้มลุกคลุกคลานมากเพราะตอนนั้นประสบการณ์เราน้อย
8ปีแล้ว ก็ทุกวันนี้ ก็เชฟเป้ก็เส้นทางไปยังไงมายังไงถึงกลายมาเป็นกุ๊กขี้เมาผู้โด่งดัง
โอ้ยาวเลยนะถ้าเกิดนั้นยาวเลยนะ
เอาอย่างนี้วันนี้เชฟเป้จะทำอะไรให้ลุงกิน
เอาเป็นไข่เจียวดีไหมลุง
ไข่เจียวแล้ว
เอากะเพราดีกว่าเพราะว่าลุงอ้วนมาทีไรชอบกินกะเพราเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือ best seller เลยครับแต่ละอย่างเลยกะเพราเนื้อเต้าหู้ทอดหมูกรอบคั่วพริกเกลือซุปเปอร์เนื้อตุ๋นเนื้อคั่วตับเอาว่าวันนี้จัดเต็ม12เมนูขายดีเลยครับ
แล้วเมนูไหนที่ดูแล้วเอาไปทำกินเองได้จะบอกเลยวันนี้เชฟเป้มาบอกเลยมา
แจกที่เป็น best seller 3อันเลยกะเพราเนื้อแจกซอสผัดกะเพราเลยมันเป็นไข่เค็มก็แจกซอสผัดไข่เค็มเลย
โอ้ปลาหมึกไข่เค็มเนี่ยอร่อยมาก
เสร็จแล้วเนื้อคั่วตับเนี่ยบอกเทคนิคนิดนึงว่าย่างแบบกึ่งๆฝรั่งกับไทยบอกเทคนิค
พูดแล้วหิวแล้วงั้นไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวกันครับ
ใช่ครับเรียนเชิญเลยครับ
ตอนนี้ลุงเข้ามาในครัวของเชฟเป้แล้วเชฟเป้วันนี้จัดเต็มให้ลุงเลยทุกอย่างบอกละเอียดหมดฮะว่าใส่อะไรยังไงเมนูแรกทำอะไรก่อน
เดี๋ยวนี้ขึ้นตั้งแต่ซอสผัดอเนกประสงค์ก็คือแม่ซอสนั่นเองนะครับผมเอาไปเปิดร้านกะเพราได้เลยบอกเลยวันนี้ไม่มีกั๊กเหมือนเดิมครับจริงๆอ่ะก็คือแจกไว้แล้วที่ช่องผมวันนี้ว่าแจกซ้ำอีกทีนะแล้วเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะแต่หลักๆเลยเนี่ยจะมีน้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอยยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อนกเพนกวิน3ตัวนี่เป็นปัญหามากเลยนะเพราะว่าเวลาคุณเดินแมคโครเนี่ยแม่งมี3ตัว5ตัว7ตัว8ตัวคุณไม่เชื่อผมคุณลองไปเดินผมไม่รู้ใครก๊อปใครนะแต่ว่าตัวของ3ตัวเนี่ยดีที่สุดก็คือเป็นน้ำมันหอยแท้
น้ำมันหอยต้องเพนกวิน3ตัวเท่านั้น5ตัว7ตัวไม่ใช่
แล้วก็มีตัวของน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับ
ซอสสายเขียวอะไร
ภูเขาทองครับผมบ้านเราใช้กันหมดนะครับอันนี้ผงปรุงรสครับผงปรุงรสก็รสดีชูรสขายไม่ได้จริงๆร้านนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็น้ำปลาเนี่ยใช้ทิพรสบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่น้ำปลาแท้มันเค็มมากผมก็บอกว่าอย่างนี้เราทำแม่ซอสอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยความเค็มเป็นสิ่งที่ดีก็คือตีแม่ซอสแล้วเวลาเราผัดเราใส่นิดเดียวพอ
อันนี้คือแม่ซอสและอันนี้
อันนี้เป็นพ่อซอสเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นพริกไทยขาวป่นนะครับตัวนี้นะผมไม่ได้อวยนะแต่ใช้ของแอโร่อะฉุนมากเอาว่าดีเบอร์ประมาณเยาวราชร้านดังๆไงครับผมแล้วขายได้จริงผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายเอ้ยโอ้โหแน่นอนจริงเว้ยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ต้องใส่ก็คือเหล้าจีนนะครับผมปกติเนี่ยจะแค่ตีให้ละลายก็ได้ถ้าทำสูตรเล็กแต่ถ้าเกิดสมมติทำเยอะๆคุณขึ้นไฟดีกว่าเก็บได้นานด้วยเขาเรียกเป็นการพาสเจอไรส์ไปในตัวนะครับ เนี่ยอย่างสมมติว่าเนื้อสัตว์2ขีดใช่ไหมครับใส่ซอสตัวนี้แค่2ช้อนจบเลยแล้วก็จริงๆอ่ะเวลาผัดเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยไม่ใส่น้ำซุปเลยเปล่าไม่ใช่นะครับใส่น้ำซุปนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ใส่เลยผัดยากมากเราเน้นความเร็วก็ใส่น้ำซุปช้อนหนึ่งพอ ง่ายๆแค่นี้เลย มาผัดเลยไปอย่างเร็ว เนื้อเนี่ยถ้าเกิดสังเกตผมจะทำเหมือนเบอร์เกอร์เลยคือนาบก่อนนาบให้ขึ้น crust เพื่อให้น้ำมันเนื้อมันออกมาด้วยเราจะได้มี texture ที่แบบว่ากรอบๆนิดนึง
อย่างนี้ทำกับหมูก็ได้เหมือนกัน
หมูได้เหมือนกันครับให้น้ำมันมันออกมาให้เยอะที่สุดอะครับแต่ถ้าเกิดน้ำมันมันออกมาไม่เยอะหรือว่าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยผมใช้เนื้อ part ที่ไม่มีมันก็ใช้เติมน้ำมันพืชได้นิดหนึ่งอย่างน้อยก็มีน้ำมันมันออกมาแล้วก็จะอร่อยขึ้น ลองดูปึ๊บเนี้ย ตอนนี้หน้าเนื้อก็จะมีความกรอบนิดนึง
มันไม่ใช่ว่าแห้งอย่างเดียวมันจะกรอบด้วย
ได้กรอบ crust หน่อยพยายามไล่น้ำมันออกมาถ้าสังเกตเมื่อกี้ผมไม่ใส่น้ำมันเลยนะผมเคลือบน้ำมันเฉยๆทีนี้ผมเอาน้ำมันจากเนื้อสัตว์จริงๆเลยมาใช้เวลาผัดมันจะหอมมากเวลาลงพริกกระเทียมอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยพอได้น้ำมันปุ๊บเราก็ใส่พริกกระเทียมได้
คือใส่พริกทั้งพริกจินดาแล้วก็พริกแห้ง
ใช่ครับผมแล้วก็เนี่ยใช้ตัวของน้ำมันเนื้อเนี่ยผัดตัวนี้แหละจะได้ความแบบว่าความหอมมาก ทีนี้ใกล้สู่จุดสำคัญแล้วต้องบอกให้กล้องระวังหน่อยว่าตอนนี้จะจบแล้ว พอเราได้ texture เนื้อที่พอใจเราก็เปิดไฟได้เลยครับใส่ซอส แล้วก็สำคัญคือใส่เหล้าจีนครับ
อย่างนี้คือเราต้องร่อนให้มันตลอด
ใช่ครับให้มันแห้งด้วยครับหนึ่งแล้วก็ให้กลิ่นกะเพรามาโดนกระทะแล้วก็หอม เรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อย
จะดูความแห้งครับ ครับผม
เทคนิคการผัดยังไงมันถึงแห้ง
คือจริงๆก็ด้วยการเล่นไฟด้วยครับสังเกตว่าเมื่อกี้ที่ผมใส่น้ำเนี่ยสิ่งที่เปียกมีแค่นี้1ช้อนแล้วก็เหล้าจีนเท่านั้นพอเราใส่ของที่มันเปียกปุ๊บเราต้องรีบเร่งไฟให้มันระเหยให้เยอะที่สุดเลยอย่าให้มันแบบเละครับตอนนี้ก็จะได้เป็นกะเพราที่แบบแห้งแน่นอนไม่ต้องลุ้น
แล้วอย่างนี้เชฟกรณีถ้าเราอยู่ที่บ้านไฟเราไม่ได้แรงอย่างนี้เราไม่มีวอกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำยังไง
เช่นกันครับอาจจะใช้เวลานานขึ้นหน่อยใช้เทฟลอนก็ได้มันเป็นเรื่องของการไล่ความชื้นเฉยๆไล่ความชื้นก็คือความชื้นมันจะระเหยไปต่อเมื่อมีไฟเข้ามาก็ผัดไปเรื่อยจนมันแห้งแต่ถามว่ามันจะหอมเท่ากระทะเหล็กไหมเนี่ยเป็นไปได้ยาก
ก็ถือว่าที่บ้านทำก็ใช้ได้สูตรนี้ใช้ได้ทั้งเนื้อแล้วก็หมูเหมือนกัน
ถูกต้องครับได้หมดเลยครับต่อไปก็เป็น best seller เหมือนกันนี่เราแจกแต่ตัวเด็ดๆเลยอย่างที่บอกครับซอสตัวนี้มันดีขนาดไหนพอผมมีแม่ซอสเป็นของผมเนี่ยแม่ซอสหมายความว่าตัวซอสผัดอเนกประสงค์เนี่ยผมเอาทุกอย่างขึ้นจากตัวนี้มา
เดี๋ยวในนี้มาเห็นพูดหลายทีแล้วเคยคิดไหมว่าจะทำเหมือนกับสำเร็จรูปเลยให้กลับไปทำง่ายๆที่บ้านเลยมีไหม
มีครับแกะมาหน่อย
มีด้วยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ต้องบอกว่าเพื่อร้านอาหารเลยมีแบบ1โลแล้วก็มีแบบ5โล แต่จริงๆนะผมบอกก่อนคือเราแจกแล้วอะคือคุณไปทำเองก็ได้ไงแต่มันจะมีคนที่แบบว่าขี้เกียจทำอะก็มาซื้อก็ได้ไม่ว่ากัน
อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกร้านอาหารแล้วกันทำกินเลี้ยงที่บ้านก็อย่างเงี้ยง่ายๆต่อไปเดี๋ยวหาว่าขายของเยอะ
ใช่ง่ายๆอ่ะง่ายๆเลยคือจริงๆซอสไข่เค็มเนี่ยก็คล้ายๆกันสุดท้าย base มาจากตัวนี้ จะมีซอสผัดอเนกประสงค์แล้วก็จะมีตัวน้ำมันพริกเผาน้ำสะอาดนะครับผมแล้วมีน้ำตาลชูรสขายได้อีกแล้วใส่เข้าไปครับอุ้ยนี่ไม่อร่อยนะเพราะว่าหกไปนิดนึงนี่มั้ยคุณเล่นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญของเมนูนี้ก็คือตัวไข่แดงเค็มคือที่อื่นเขาใช้แบบแช่ฟิตใช่ไหมครับที่เป็นลูกๆมาแล้วเนี่ยผมไม่ใช้ผมว่ามันไม่เท่าผมซื้อไข่เค็มมาเลย
เอามาแกะ
เสร็จแล้วเอาไข่ขาวเนี่ยทิ้งไปเลยเอาแต่ไข่แดงเพราะฉะนั้นความมันมันต่างกันความแพงก็ต่างกันคือถ้าเราใช้ของดีเนี่ยเราก็บวกราคาไปเถอะคนกินเขาไม่สนใจหรอกครับขอให้มันอร่อยก็เถอะครับทีนี้เอาไปปั่นเสร็จจบเลยเนี่ยพอปั่นเสร็จจะได้ประมาณนี้เนื้อเนียนๆอย่างนี้เลยแล้วก็แต่ละจานเนี่ยสมมติว่า1จานเนี่ยครับผมจะให้เด็กช่างเลยนะว่าปลาหมึกเท่านี้ใส่ซอสเท่านี้เท่านั้นเพราะจะได้ทุกจานจะได้ออกมาเป๊ะเลย
ไม่ใช่ว่าสักแต่ใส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 ่ก็จะมีการชั่งตวงวัดให้มันมาตรฐาน
ให้ SOP Standard Operation ต้องเป๊ะนิดหนึ่งเพราะเราไม่อยู่เอง <laughs> เราจะได้กินเหล้าได้อย่างสบายใจแต่เวลาถ้าเกิดสมมติลูกค้าบอกว่าเพี้ยนก็บอกอ๋อไม่เป็นไรเด็กทำ <laughs> ส่วนปลาหมึกเราชุบแป้งทอดก่อน
ใช้เป็นปลาหมึกอะไรถึงจะดีอ่ะ
ผมใช้หมึกหอมครับเพราะว่าผมชอบ texture ที่มันหนึบของมันครับแต่บางคนจะใช้หมึกกล้วยก็ไม่ผิดนะครับหมึกกล้วยจะได้ความนุ่ม
ปลาหมึกเนี่ยนะผมเห็นร้านอื่นมันไม่ได้ชุบแป้งนะที่นี่ชุบทำไมอ่ะ
ก็ชิ้นใหญ่ๆกำไรเยอะหน่อยครับ
ฮะ
จานใหญ่ครับจริงๆไม่มีหรอกปลาหมึกมีแต่แป้ง
อ้าวชิ้นใหญ่กำไรเยอะจ้ะ
พูดเล่นครับคือจริงๆมันเป็นเรื่องของ texture มากกว่าครับเวลาเรากินเนี่ยปลาหมึกมันหนึบอย่างเดียวนะครับอันนี้มี texture ความกรอบเข้ามาด้วยแล้วจริงๆอ่ะหมึกอย่างเดียวเนี่ยตัวผิวมันลื่นใช่ไหมครับซอสไม่ติดแต่พอชุบแป้งทอดปุ๊บซอสมันติดกลายเหมือนพวกสิงคโปร์สไตล์นิดหนึ่งที่ติดซอสทุกอันอย่างเงี้ยครับผม
แต่ต้องทอดออกมาอย่างนี้ชุบแป้งเลยให้มันอ้วนๆไว้
พอด้วนไว้กำไรเยอะครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูที่สองที่วันนี้เชฟแป้จะทำให้ลุงกินก็คือเป็นเมนูปลาหมึกผัดซอสไข่เค็มครับ
ผัดไฟแรงให้กลิ่นขึ้นแล้วก็ให้สุกแล้วก็ใส่ซอสเลย
นี่ก็จะคือซอสไข่เค็มที่ตะกี้เชฟแป้ปั่นเอาไว้แล้ว
ใช่ครับผม
เรื่องไฟนี่นะจะมีเทคนิคอะไรบ้างในการทำ
คือถ้าเกิดสมมติเราผัดไฟอ่อนใช่ไหมครับปลาหมึกที่เป็นกรอบๆอ่ะก็จะโดนซอสนานก็ไม่กรอบแล้วทีนี้เราก็ต้องใช้เวลาแป๊บเดียวพอให้ซอส reduce ปุ๊บแล้วก็ผัดเลยทีนี้ปลาหมึกก็ยังกรอบอยู่ซอสเคลือบทุกอัน
เมนูต่อไปคือเนื้อคั่วตับ
เนื้อคั่วตับย่างความพิเศษของมันก็คือเนื้อคั่วตับเนี่ยเขาเรียกว่าอองเลแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าคนชอบกินเนื้อจะอร่อยมากเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันอยู่แถวเครื่องในเพราะฉะนั้นรสชาติกับเลือดมันเยอะถ้าเกิดอยู่ต่างประเทศเนื้อตัวนี้เขาตีเป็นเครื่องในไปเลยดูสีออกมานะสีสันจะแบบว่าเหมือนเครื่องในครับสีอะค้ำๆหน่อย ใส่ฝาเขียวนิดนึงเพิ่มสไตล์ความเป็นไทยสักเล็กน้อย แล้วก็ร้านนี้นะขาดไม่ได้จริงๆชูรสหน่อย แค่โรยๆพออย่างกับไอซิ่ง <laughs> แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับเพื่อให้เครื่องมันติดแล้วก็ให้มันชุ่มฉ่ำแค่นี้เองนะเทคนิคการทำเนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายมาก
ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยนะมันเป็นการปรุงรสคล้ายๆกึ่งฝรั่งไหม
ใช่ครับกึ่งฝรั่งกึ่งไทยยังเชื่ออยู่ว่าอย่างนี้ครับว่าเนื้อที่ดีไม่ควรปรุงเยอะทีนี้เราก็แค่อยากให้มันมีกลิ่นอายของประเทศไทยหน่อยก็คือฝาเขียวกับชูรสจริงๆเลยชาวอีสานส่วนใหญ่ถ้าเกิดย่างเตาถ่านนะฝาเขียวเดียวเอาอยู่แล้วนะเนื้อเนี่ยถ้าเนื้อมาดีใช่ไหมครับผมมาแล้วก็ย่างเนื้อให้ดีก็สำคัญคือตอนลงครั้งแรกครับอยากให้มีครัชหน่อยก็ต้องไฟแรงนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยเบาไฟได้น้ำมันเยอะได้เพราะว่าเราอยากให้มันขึ้นครัช
แล้วตะกี้ได้เนื้อแล้วจะทำอะไรเนี่ย
เราทำแจ่วฟ้าผ่าให้ลุงกินดีกว่า
ทำไมต้องมีคำว่าฟ้าผ่า
คือไอ้แจ่วฟ้าผ่ามันคือแจ่วแบบเร็วๆอ่ะเวลาคนอีสานเขาแบบทำกันเร็วๆไม่ใส่น้ำมะขามเปียกไม่ใส่อะไรเลยแต่ถ้าเกิดเป็นสูตรที่ร้านใส่น้ำมะขามเปียกนะเพราะว่าเอาใจวัยรุ่นกรุงเทพหน่อยแต่ถ้าเกิดอย่างผมกินผมจะกินแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดพอเลยไม่ต้องมีมะขามเปียกชูรสเยอะๆหน่อย <laughs> มาทำให้ดู เนี่ยเรียกแจ่วฟ้าผ่าคือมันจะจ่องๆดูเหมือนไม่มีรสชาตินะครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยนะสุดเต็มเปรี้ยวเค็มเผ็ดจบ
โอเคงั้นเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงเนี้ยเราไปนั่งรอที่โต๊ะเลยเดี๋ยวเชฟจะทำอะไรก็เดี๋ยวทำตามออกไปทิ้งเชฟไว้ในครัวเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวจัดไปให้ครับ10 เมนูเลยจัดให้เลย
เข้าไปในครัวมานะโหยังเหนื่อยยังร้อนเลยรอจนเนี่ยกับข้าวได้ออกมาอยู่ตรงหน้าแล้ว
แล้วสรุปเมื่อกี้ใครเหนื่อยครับลุง
ผมเหนื่อย
<laughs>
เหนื่อยเพราะมองไปแล้วหิว
โอเคครับ
จานแรกเลยเนี่ยนะ
อยากให้ชิมกะเพราก่อนเลยดีไหมครับ
เอามาเลยมา
ความแห้งนะครับดูครับ
กะเพรานี่นะแม่งเป็นเมนูที่เราชอบที่สุดเลยนะผมชอบสไตล์ผัดแห้งๆแต่คำว่าแห้งนะที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแห้งจนแบบฝืดคอมันมีความจุยซี่นิดๆแล้วก็แห้งอย่างเช่นอันเนี้ย ถ้าเกิดลุงนะสามารถให้ใบการันตีอะไรได้รับรองให้อันนี้เลยแม่งอร่อย
ขอบคุณครับ
อร่อยอันนี้ต่อไปก็นี่เลย
เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ปลาหมึกไข่เค็มเมนูนี้ผมมากินเอาเมื่อสักปลายปีที่แล้วครั้งแรกเลยผมกินแล้วติดใจมากความเป็นซอสของเขาอะไรหลายๆอย่างมันกลมกล่อมอบอวลอยู่ในปาก พอกินจานนี้นะความหอมของซอสไข่เค็มเนี่ยนะถือว่าเยี่ยมเยี่ยมมากเลย
ดีใจมากแต่ดีใจทุกครั้งแหละครับที่ลุงมา <laughs> อย่างที่บอกสมัยก่อนนี่โหเล่าให้คุณพ่อฟังตลอดว่าแบบนับถือจริงๆอันนี้แบบพูดจากใจนะแต่พูดทุกรายการแหละเพราะสมัยนั้นเราเพิ่งเปิดอ่ะ23อ่ะโล่งๆเลย
คือเริ่มเห็นแต่ตอนที่เขาทำเลยพูดง่ายๆเลยนะเด้อเด้อดาดายืมแม่ตอนนั้นทำรู้สึกว่าจะเป็นสุกี้หรือปิ้งย่าง
ปิ้งย่างครับเจงกิสข่าน
เจงกิสข่านสมัยนั้นนะแล้วอยู่ๆโผล่ขึ้นมาหมูปลาร้าติดลมแล้วก็มองเฮ้ยนี่มันคือน้องคนที่เราเคยไปกินสมัยนั้นนี่หว่าร้านติดลมเรายังจำได้เลยไปตรงไหนทั่วกรุงเทพติดลมติดลมโอ้ภูมิใจแต่มาถามเขากันนะเปล่าไม่ใช่ร้านเขาร้านคนอื่นไอ้คำว่าติดลม
มีบางร้านที่ใช่
แล้วเสร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ผมยังแอบสั่งนะหมูสามชั้นทอดแล้วมีน้ำจิ้มปลาร้าน้ำจิ้มอะไรเนี่ยกินกับข้าวเหนียวแล้ว โคตรอร่อยเลยที่เราคุยไปเรื่อยไปก็กินต่อแล้วก็จานนี้ก็คือเนื้อคั่วตับจิ้มแจ่ว อร่อยว่ะตรงที่เขาใส่ไอ้พริกไทยดำอย่างหยาบระวางเคลือบเป็น texture ของเขาเลยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่เนื้อด้านในฉ่ำมาก
อยากให้ชิมตัวนี้อันหนึ่งครับเมนูใหม่ล่าสุดเลยผัดจังโก้ครับเป็นเนื้อเนี่ยแหละครับผัดแล้วก็เอาเครื่องไปตำก่อนจะมีพวกตะไคร้หอมแดงพริกกระเทียมไปตำเสร็จแล้วก็ผัดใส่ข้าวคั่วใส่พริกผมบอกเลยว่าตัวนี้มาแรงมากแต่ว่ามันขมนิดนึงนะครับลุงอ้วน
ปกติลุงเนี่ยจากอีสานเนี่ยเข้าไปปุ๊บคอหมูย่างกับไก่ย่างต้มตรงส้มตำกินไม่เป็น
แต่อันนี้จะเป็นใส่ดีนิดนึงแต่ผัดเหมือนไทยๆ
เขาทำได้ดีตรงที่ว่าเนื้อนี่เขาไม่สุกมากนุ่มแล้วมันมีข้าวคั่วมีกลิ่นอายของฟาร์มเป็นอีสานขึ้นมาถือว่าดีครับอร่อย แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงว่าเปิดร้านแนวนี้ล่ะ
ลุงอ้วนจำร้านที่ RCA ได้ใช่ไหมครับตอนหลังก็ต้องใช้คำว่าเริ่มดีขึ้นมาเริ่มมีคนรู้จักก็ครบ4ปีปุ๊บเราย้ายครับเพราะว่าหมดสัญญาแล้วก็มีปัญหากับ landlord นิดหน่อยย้ายมาตรงซอย38ใกล้ๆเนี่ยย้ายมาเนี่ยไม่เปลี่ยนอะไรเลยเมนูเหมือนเดิมราคาเท่าเดิมโดยที่ไม่เคย research เลยว่าคนแถวเนี้ยพฤติกรรมไม่เหมือนคนฝั่งนู้นนะหนึ่งเลยพฤติกรรมก็คือการใช้เงินการเที่ยวการใช้ชีวิตกลางวันกลางคืนไม่เหมือน RCA ครับสองคือกำลังซื้อไม่ถึงนะเอาราคานู้นมาใส่นะพูดง่ายๆย้ายมาก็คือเจ๊งเลย ยิ่งกว่านั้นคือกระแทกซ้ำก็คือโควิดอีกตัดสินใจปิดเลยแต่ว่าสัญญาเช่าอ่ะมัน3ปีมันก็ต้องจ่ายทุกเดือนเดือนละ 40,000 ผมอ่ะมาซื้อเตาเล็กๆอันหนึ่งอ่ะลงทุนอีก 80,000 จำได้เลยเราขายได้วันละ 5,000 เราหลุดแน่นอนหมายถึงว่าหลุดเรื่องของค่าเช่าหาค่าเช่าเฉยๆแล้วก็จะได้มีที่กินเหล้ากับเพื่อนคิดแค่นั้นเลย
ไอ้ที่เห็นในคลิป
แรกๆครับนั่นแหละ
นั่นร้านโน้นใช่ไหม
เริ่มต้นตรงนั้นเลยตอนนั้นเราหนึ่งก็คือเราเฟลด้วยเราหมดกำลังใจด้วยเราก็กินเหล้าทุกวันเปิดร้าน2 ทุ่มเปิดเสร็จผัดกับข้าวเสร็จกินเหล้าปิดร้านตี 4 ตี 5กลับไปนอนแล้วตอนนั้นก็คือว่างก็เลยเปิดถ่าย YouTube ไปด้วยมันดีขึ้นมาทีนี้กลายเป็นว่าระเบิดอีกรอบหนึ่งทีนี้ก็เลยพัฒนาจากร้านตรงนั้นนะหมดสัญญาแล้วก็ย้ายไปตรงนี้ขยายใหญ่ขึ้น
อันนี้ก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเมาจริงใส่ผงชูรสจริงไม่จกตา
ใส่จริงแต่สังเกตมันจะใส่ไม่เยอะคือใส่ให้รู้ว่าใส่ดูดีไหมดูดีไหม
ต่อไปคือเต้าหู้เนี่ยนะเห็นมันธรรมดาเนี่ยโคตรอร่อยเลยเพราะว่าเต้าหู้ตัวเนี้ยกรอบนอกข้างในเนี่ยมันคัสตาร์ดเลยอันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วคล้ายๆจิ้มตือคาโค เป็นเต้าหู้คัสตาร์ดที่อร่อยกรอบนอกนุ่มในมาเจอน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มถั่วอย่างนี้ลุงก็ชอบอยู่แล้ว แล้วเวลาเราจะออกสูตรเนี่ยนะมันยังไงผีบอกหรือว่าเราคิดเอง
ผีบอก <laughs> ก็ที่ติดตามลุงอ้วนหรือดูพันทิปตลอดก็คือเราเป็นสายกินเหมือนกันทีนี้เราก็ชอบตะเวนไปกินแล้วเราหนักไปทางคุณพ่อชอบกินไทยจีนร้านข้าวต้มภัตตาคารอะไรเงี้ยเราก็ไปกินแล้วเราก็ชอบเสร็จเราก็พยายามเอามาทำเป็นแบบตัวเองคือไม่ให้เหมือนเขาอะให้อร่อยในแบบเราอะไรเงี้ยไอเดียต่างๆเนี่ยก็จากการตะเวนกินนั่นแหละครับถ้าอยากเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างก็ให้ไปกินร้านที่เขาดีที่สุดพอเรารู้แล้วว่ารสนั้นมันใช่ปุ๊บเนี่ยเรามาพัฒนาเป็นของตัวเองอาจจะง่ายขึ้น
ประเมินกินไม่ใช่กินอย่างเดียวก็มาพัฒนากูจะต้องทำให้อร่อยเป็นเขาหรือดีกว่าเขาไม่ใช่ว่ากินแล้วก็เมา
<laughs> ไม่ใช่เมาอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ซุปเปอร์เนื้อตุ๋นครับ
อันนี้คืออะไรนะ ซุปเปอร์เนื้อตุ๋นแต่เนื้อมันข้นมาก
ข้นมากเพราะว่าตัวนี้เราใส่ตัวหอมเจียวเข้าไปด้วยน้ำซุปจะมี body มันๆหน่อยคล้ายๆซุปหางวัวเนี่ยครับ
ดีเลยแหละเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแต่ไม่เผ็ดโดดความหอมลงตัวใส่หอมเจียวกรอบๆลงไปแล้วผสมกับน้ำดีมาก ก็เนี่ยโอเคเราก็กินมันก็ต้องนานแล้วบอกเลยว่าเป็นอาหารที่กินแล้วทำให้เจริญอาหารทุกตัวมันมี texture มีกลิ่นมีรสชาติเฉพาะจานของเขาเลยแต่ถ้าสำหรับลุงถ้ามากัน100 คนไม่กี่คนต้องสั่งเลยคือผัดกะเพราคนไม่กินเนื้อกินหมูได้3ชั้นคั่วพริกเกลืออร่อยกรอบนุ่มและตัวคั่วพริกเกลือได้หอมอร่อยขาดไม่ได้เลยอันนี้มาทุกครั้งกินทุกครั้งคือเจ้าปลาหมึกผัดซอสไข่เค็มแล้วก็เจ้าเต้าหู้เนี่ยอันเนี้ยกินแค่นี้พอ
สี่อย่างโอเคแล้ว
สี่อย่างกำลังดีวันนี้เขาก็จัดให้ลุงเต็มเพียบเลยซึ่งบอกเลยทั้งหมดนี่คือถ้าเป็น100นะลุงให้95เลยสำหรับมื้อนี้ของ
ขอบคุณครับ
เชฟเป้ฝากร้านหน่อย
ร้านกุ๊กขี้เมานะครับผมเปิดทุกวันหยุดวันเดียวคือวันอังคารเปิด5 โมงครัวปิด 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็มีติดลมหมูทอดปลาร้า search ได้ตามเดลิเวอรี่ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ไว้เฮเว่นเอกมัย12ประมาณนั้นครับผม
อันนี้เดี๋ยวเอาลงข้างล่าง โอเคงั้นก็วันนี้ก็ลุงก็เลยอิ่มหนำสำราญจากเชฟเป้ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมากช่วยกันอย่างนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เคาะกระดิ่งให้ลุงหน่อยแล้วเชฟหน้าเจอกันนะครับแล้วเชฟเป้ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณมากเลยครับลุงขอบคุณครับ